เมือ่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่มุง่งตรงหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาเดีวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจะดดนิ้หวหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักอ่อสบายสบายหลับตาของเราบเบาๆอดลูกพอสบายสบายใกล้กับตอนที่ เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตาแล้วก็ทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พ่องใสใครกังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเรานะให้ว่างๆแล้วก็มาสมมติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะ่ปราศจากอาวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดไม่มีตับ ไปมีมา้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโลรงเป็นที่โลง่โลงว่งว่ากลวงภายในคล้ายลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปรงกลวงภายใน คลายท่อแก้วท่อเพชรใสๆใ,ในลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปนะแล้วเราก็รวมใจของเราเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้กันมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาทจุดตัดจะเล็ก กับปลายเข็มเนือจะตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละบ็เรียกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะต้องทำความรู้จัก,จกเอาไว้เพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย เริ่มต้นหยุดใจนิ่งอยู่ที่ตรงนี้พอถูกส่วนท่านก็เห็นไปตามลำดับตั้งแต่เห็นแสงสว่างเห็นดวงธรรมภายในเห็นกายในกายกายมรริพย์มรุปลมกายธรรมกฏปูโสดาสิกิตกานาคารหัตแล้วก็ไปสู่อายตนะนิพานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์กลางกายฐานที่เจนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ลูกทุกคนจะต้องทำความรู้จักเอาไว้แล้วก็จะต้องเอาใจเนี่ยกลับมาหยุดหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจนี้ให้ได้ทุกทุกวันจะได้พบกับ สิ่งที่ลูกทุกคนปรารถนาคือความสุขที่แท้จริงซึ่งไม่มีที่อื่นใดเลยนอกจากใจหยุดใจนิ่งนี่แหละและก็ตั้งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ด้วยหยุดตรงนี้แหละจะทำให้เขาถึงความสุขที่แท้จริงแล้วก็จะเข้าถึงความจริงของชีวิต ทำให้ดำเตินชีวิตได้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์ได้จะเข้าถึงรัตนะภายในคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังกัตนะพุทธรัตนะก็คือพระธรรมกายในตัวนั้นเองเกศดอกบทวตูมใสเกินใสใสกว่าเพชรนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา ทัน,นออกไปทางเดียวกับตัวของเราท่านมีธรรมจักขุมีญาณทฏสันนทํทำให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงส่วนธรรมรัตนะก็อยู่ในกลางท่านนั่นแหละเป็นดวงใสเป็นคลังแห่งความรู้ที่ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะคือธรรมกายละเอียด รักษาธรรมรัตนะนั้นอยู่เหมือนพระสงฆ์ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้หยุดใจได้ก็จะเข้าถึงพระัตนตรัยในตัวอย่างนี้แล้วก็จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราคือเวลาเรามีทุกข์เราก็จะพึ่งทันได้ทุกข์จะดับไปเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายในตัวและก็เป็นสิ่งที่ควรระลึกนึกถึง ไอ้นึกไปบ่อยติงอื่นไม่ควรจะเป็นสิ่งที่น่าระลึกหรือนึกเอาไว้ในใจเพราะไม่เกิดประโยชน์อันใดน,นอกจากสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ลัตนะทั้งสามนี้เป็นนิจจังเป็นสุข,ขังอัตตาเป็นนั้นสิ่งใดที่เป็นอมตะเป็นแหล่งแห่งความสุข แห่งดวงปัญญาเป็นอิสระจากิเลสอสวะเป็นทวงตัวเองได้สิ่งนั้นจึงควรจะเป็นสิ่งที่ระลึกและเป็นที่พึงทีดแท้จริงเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นหยุดใจกันหยุดเท่านั้นแหละจึงจะเข้าถึงท่านได้ถ้าใจไม่หยุดไม่อยู่กับนื้อกับตัวมาอยู่กับร่องอรอยตรงนี้แล้วเราก็ เข้าถึงวรัตนตรรยในตัวไม่ได้ใจเราเตลิดเปิดเปิงมายาวนานไปในเรื่องรูปเสียงกะรลสมบัติธรรมลมรรลพูดง่ายๆกันในเรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้นเตลเิดเปิดเปิงไปตรงนั้นให้ความสำคัญกับตรงนั้นไปแล้วก็ไปวนๆเวียนๆอยู่ั้งนั้น ทั้งทั้งสิ่งนั้นนําความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้แต่ก็ไม่ลดละเลิกไม่หักดิบเราไม่เข้าใจว่าตัวกําลังแสวงหาอะไรอยู่ดังนั้นใจจึงตเตลเิดเปิดเปิงออกจากที่ตั้งดังเดิมจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดและไม่มีเวลาที่จะเหลือต่อไปอีกแล้วเพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย ชีวิตในยุคนี้อายุไขเฉลี่ยเจดสิปีสั้นนักน้อยนักและก็ไม่มีนิมิตหมายเมือยังเพื่อนนักเรียนนุบ,บาลฝันนิฟันวิชาหลายท่านก็ละจากโลกนี้ไปท,ทั้งทั้งที่ยังไม่อยากจะไปอยากจะสร้างบุรมีให้เต็มที่แต่ก็ไม่อาจจะรักษารมหายใจเอาไว้ได้ความตายไม่มีนิมิตหมาย กับชีวิตในโลกมนุษย์นั้นนี่เป็นความจริงแท้เพราะฉะนั้นลูกทุกคนจะต้องฝึกหยุดฝึกนิ่งเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฝึกใจเอาไว้เพื่อให้เข้าถึงรัตนตรยัยเราจะได้อบอุ่นใจปลอดภัยและพร้อมเสมอที่จะเดินทางจากโลกนี้ไปอย่างผู้ มีชัยชนะเหมือนบันณฑิตนักปราชญ์ในการก่อนะฉะนั้นตอนนี้เรามาหยุดใจกันเอาใจมารวมวาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกำหนดบริกรรมมาในมิตรขึ้นมาในใจเป็นดวงใสๆเหมือนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศกรมรอบตัวเหมืนดวงแก้วใสบริสุทธิ บาด,ดุเดเพชรลูกที่จระญในแล้วไม่มีตำหนิเลยขนาดใหญ่เล็กกและแต่ใจของเราชอบไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนึกให้ได้ตลอดเวลาอย่างสบายสบยพร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายแล้วก็บริกรรมภาวนาในใจ เราคองใจเราไม่ให้แวะไปคิดเรื่องอื่นด้วยเวลิกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาเรื่อยไปกี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจใจหยุดจะนิ่ง ใจหยุดใจนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองเหมือนเราลืมภาวนาไปแต่ใจไม่ฟุ้งหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ดกลางดวงใสๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่แต่ถ้าใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรังใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆอย่างสบายๆเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมที่โล้มีบุญทุกทุกคนจะได้ทำความเพียรฝึกใจให้หยุดนิ่งซึ่งเป็นกรณียากิจเป็นงานที่แท้จริงสำหรับชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติที่สแสวงหาพัฒนตรยัย และสลัดตนในพ้นจากกองทุกข์กับศึกษาเรื่องราวความมีจริงของชีวิตเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไปเรื่อยๆชาวนี้ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนาตรัยที่ตัวทุกๆคนละลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ